เขาใช้เครื่อง New Gen Diode นะคะ ซึ่งเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยนะคะ ทุกคน คือขนเนี่ยจะขึ้นช้าลงนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยคือทำลายไปจนถึงรากขนเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือทำครั้งเดียวนะคะ ทุกคนคือ สวัสดีค่ะทุกคนเนียบนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาทำสวยกันนะคะ ที่ Meko Bfill Clinic นะคะ เราก็จะมาเลเซอร์รักแร้นะคะ จะบอกว่าครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ตัดสินใจมาเข้าคลินิกนะคะ ที่ตัดสินใจมาเนี่ยก็เพราะว่าคือขนรักแร้ถ้าสมมติโกนบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นแบบดำหรือไม่ก็เป็นหนังไก่นะคะ แต่ถ้าเรามาเลเซอร์เนี่ยก็จะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรก ๆที่ทำเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งที่นี่นะคะเขาใช้เครื่อง New Gen Diode นะคะ ซึ่งเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยนะคะ ทุกคน คือขนเนี่ยจะขึ้นช้าลงนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยคือทำลายไปจนถึงรากขนเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือทำครั้งเดียวนะคะ ทุกคนคือขนที่แบบอ่อนนะคะ หลุดออกมาเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวทุกคนไปดูในคลิปได้เลยนะคะ
ลูกค้าเคยเลเซอร์มาก่อนไหม
ยังค่ะนี่เป็นครั้งแรกเลย
ที่นี่เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะโอเคที่นี่เป็นเครื่อง
ใช่ค่ะ
Diode นะคะเราจะยิงแค่รอบเดียวนะคะเพราะว่าค่าพลังงานเครื่องค่อนข้างแรงนิดนึง
อืม อืมค่ะ
ใช่ก่อนมาก็ให้ลูกค้าโกนมาก่อน1วันที่จะมานะคะแล้วก็ที่นี่นัดเดือนละ1ครั้งนะคะ
อืม อ๋อใช้เดือนละครั้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมตอนนี้ลงเจลไปแล้วนะคะ รู้สึกเย็นๆค่ะ
ถ้าเจ็บลูกค้าบอกได้เลยมันจะดิดๆนิดนึงนะคะ นี่นะคะหนึ่งสอง ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ รู้สึกน้อยมาก
รักแร้ค่ะ ตรงนี้นะคะ มีแบบจี๊ดๆบ้างไหมคะ
คือรู้สึกจี๊ดๆแค่นิดนึงอะใช่ค่ะ
ตรงกลางๆใช่ไหมคะเหมือนโดนเข็มทิ่มอะไรประมาณนี้
เหมือนโดนเข็มทิ่มลงอะ
เส้นขนที่ไม่แข็งแรงมันก็จะหลุดออกมาเดี๋ยวจะเช็ดให้ดูนะคะ
อ๋อค่ะ
ด้านนะคะอีกข้างหนึ่งนะกลับไปถ้ามีรอยแดงหรืออาการคันประคบเย็นได้เลย
ค่ะ
อย่าไปเกานะคะลูกค้าถ้าเกามันจะเป็นรอยดำๆนะคะ
นอนชิลมาก
ประมาณ1-2สัปดาห์เส้นขนที่ยิงในวันนี้ค่ะก็จะค่อยๆหลุดออกไปสัปดาห์ที่3ที่4ก็จะเป็นเส้นขนที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ
อืม
จะขึ้นช้ากว่าแล้วก็จะขึ้นเป็นหย่อมๆไม่ขึ้นติดกันเหมือนเดิมแล้วค่ะ
อืม เขาบอกว่าขนก็จะขึ้นช้าลงกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบไม่รู้สึกอะไรนะ
ขนที่ไม่แข็งแรงในวันนี้มันก็จะหลุดออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ
อืม อ๋อขนที่ไม่แข็งแรงก็จะหลุดออกมาเลยนะคะตั้งแต่ครั้งแรกเลย
เดี๋ยวทายาลดระคายเคืองไปให้ก่อนนะคะ
อืม ตัวนี้เป็นยาลดระคายเคืองนะคะหลังจากที่ยิงเลเซอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างนี้ก็จะออกมาเป็นเหมือนกันเนาะ
ออกมาเป็นขนที่นี่เล็กๆเลย
เหมือนกันเนาะ ยาลดระคายเคืองนะคะ
ตัวนี้เป็น Soothing Moisturizer นะคะ ที่คลินิกจะลงให้หลังจากที่ทำเลเซอร์นะคะ ก็คือไม่มีสีไม่มีกลิ่น แล้วก็ไม่มีพวกแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้นะคะ จะช่วยลดการระคายเคืองหลังจากที่ทำเลเซอร์นะคะ
นะคะ ตัวนี้ไม่เกิดการระคายเคืองแน่นอน ช่วยลดการระคายเคืองนะคะ
ทุกคนตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่ามั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่ารักแร้เนี่ยขนเกลี้ยงไปเลยตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ที่สำคัญก็คือไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่ารักแร้จะดำจะแห้งหรือเปล่า เพราะเขามี Soothing Moisturizer นะคะ ที่ลงหลังจากทำเลเซอร์นะคะ จะบอกว่าตัวนี้คือช่วยให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆเลยนะคะ คือปังมากค่ะ บ๊ายบาย สำหรับสถานที่นะคะ คือตั้งอยู่ใจกลางเมืองตรงข้ามกับห้าง MBK การเดินทางเนี่ยก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ จะนั่งรถไฟฟ้ามาหรือว่าจะขับรถมาเองก็ได้นะคะ ภายในคลินิกเนี่ยก็คือสะอาดมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีชมพูหวานแหววเลยค่ะ พนักงานที่นี่นะคะก็น่ารักทุกคนเลยด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ราคาเนี่ยเอื้อมถึงง่ายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้ให้นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย